อันนี้ก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่ครับแอปพลิเคชันหลายๆอันพร้อมกัน จิ้ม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 แล้วก็ลากออกมานั่นเอง ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็เราลองมาเปรียบเทียบนะครับตัวไอคอน YouTube ปกติกับของผมที่เราสร้างใหม่นะครับ อ่า มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลยครับว่าเพื่อนๆชอบโลโก้ไอคอนแบบไหนครับ ก็สามารถตกแต่งได้ครับ Multitask นั่นเอง หรือการเปิดแอปพลิเคชันหลายๆแอปขึ้นมาทำงานพร้อมกันนะครับ ซึ่ง Dock Bar เนี่ยจะมีความสำคัญในตรงนี้อย่างมากนะครับ ทำให้นะครับเราสามารถทำการนะครับลาก YouTube หรือว่าตัวแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับขึ้นมาเป็นการแบ่งหน้าจอได้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อ๋อ สามารถเลือกตอนที่สนใจใต้คลิปได้เลยนะ กดติดตามเลย ใช้ iPad ฉบับมือใหม่ แน่นอนนะครับว่าทาง Apple เนี่ยได้ทำการออกแบบให้เราเนี่ยสามารถใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกที่สุด ดังนั้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบ ก็สามารถใช้งาน iPad ได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะครับ ไปจนคล่องแคล่วเลย และคลิปนี้นะครับ ยังบอก Trick นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งาน iPad ของเราได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เมื่อเพื่อนๆนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ทำการล็อกอินลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็จะเจอหน้าจออย่างนี้ครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกนะครับ มันก็จะเป็นตัวแสดงผลนะครับ แอปพลิเคชันทั้งหมดของเครื่องเรานั่นเอง และส่วนที่สองนะครับ คือ Dock Bar นั่นเอง เอาไว้เก็บ Favorite App นะครับ แอปที่เราใช้เป็นประจำนะครับ เราก็จะสามารถลากเก็บไว้ตรงนี้ได้ครับ เพื่อที่จะสามารถเรียกใช้งานได้สะดวกนั่นเอง ต่อมาครับในแถบที่สามนะครับ ก็คือแถบ Widget ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานี่เอง แถบนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ เพื่อใช้ในการแสดงผลค่าต่างๆนะครับของตัวเครื่องของเรา และก็ยังเป็น shortcut นะครับในการเข้าถึงแอปพลิเคชันของเราได้ด้วยครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือศูนย์ควบคุมครับ ให้เราทำการลากนิ้วนะครับ มุมขวาบนนะครับ ลากลงมาข้างล่างแบบนี้ครับ แล้วก็จะเจอครับปุ่มคำสั่งต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิด Wi-Fi นะครับ บลูทูธตรงนี้ เพิ่มลดแสงตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับตรงนี้ ปุ่ม AirDrop ครับ แล้วก็ Hotkey ต่างๆครับ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งค่านะครับในส่วนถัดไปนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับ คือการสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ คือการแชร์หน้าจอไปบนทีวีของเรานั่นเอง ต่อมาเรามาจัดการนะครับตำแหน่งของแอปพลิเคชันต่างๆกัน โดยการกดที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการจัดตำแหน่งนะครับ กดค้างครับ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ แล้วก็วางไปตำแหน่งที่เราต้องการ ถ้าเราเลื่อนไปตรงขอบจอครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าใหม่นั่นเอง โอเค เราเดี๋ยวเราเอาแอป iMovie ของเรากลับมาก่อนนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมีสอน iMovie ด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลย และแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆคงไม่ได้มีแอปพลิเคชันเพียงหน้าเดียวแน่นอน ดังนั้นนะครับเราจึงต้องมาจัดหมวดหมู่ครับแอปพลิเคชันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ โดยการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานั่นเอง วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เราทำการลากแอป แล้วก็ไปไว้กับแอปที่เราต้องการจัดหมวดหมู่ด้วยกัน มันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงครับ ชื่อโฟลเดอร์ได้ของเรา ก็คือตรงนี้ก็เขียนว่าแอปศูนย์สองละกัน นะ ใครเห็นอะไรไหม แล้วก็กด Done ครับ โอเค จากนั้นนะครับ เพื่อนๆคงอยากจะจัดหน้าจอครับ โดยการลากทีละหลายๆแอปนะครับ ไปพร้อมกัน เราก็ทำการนะครับ ลากจิ้มมือหนึ่งก่อนครับ แล้วก็เลือกเลยครับ อ่า เลือกแอปที่เราต้องการจัดหมวดหมู่ฮะ แล้วก็ลากไปวางไว้ในโฟลเดอร์ได้เลย หรือจะไปไว้อีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่ครับ แอปพลิเคชันหลายๆอันพร้อมกัน จิ้ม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  แล้วก็ลากออกมานั่นเอง ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น trick ในการจัดหน้าจอนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการจัดการ Dock Bar ตรงนี้ครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับนำแอปที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ลากมาจัดวางไว้ตรงนี้ครับ เพื่อที่เมื่อเราใช้แอปเนี่ย เราสามารถลาก Dock Bar ขึ้นมาแล้วทำการสวิตช์แอปอย่างนี้เลยครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้รวดเร็วขึ้นครับ ก็จะเป็นแอปที่เราใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละ และ Dock Bar นะครับยังแสดงแอปพลิเคชันล่าสุดที่เราทำการเปิดขึ้นมานะครับ สูงสุด สาม แอปครับทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ นอกจาก Dock Bar นะครับ มันก็จะมีตัวจัดการแอปพลิเคชันที่เปิดทิ้งไว้ครับ โดยการลากจากด้านล่างนะของ Dock Bar ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ครับ แล้วก็จะแสดงแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ ที่เราทำการเปิดทิ้งไว้ เราก็สามารถสวิตช์แอปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นแอปที่เคยเปิดทิ้งไว้นะ จากนั้นนะครับเราก็สามารถสลับไปแอปไหนก็ได้ แล้วก็สามารถเคลียร์แอปนะครับที่เปิดทิ้งไว้ทั้งหมดได้ครับ ไม่ว่าจะใช้ สอง นิ้วหรือ สาม นิ้วก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ ก่อนที่เราจะไปจัดการ Widget กันนะครับ ให้เรามาดู trick ในการใช้แอปพลิเคชันของเราให้ง่ายดายยิ่งขึ้นครับ เพียงแค่กดค้างครับ ก็จะมี pop-up เมนูขึ้นมาครับ เราก็ทำการเลือกนะครับ ตัวฟังก์ชันเมนูต่างๆครับ เป็นคีย์ลัดเข้าไปใช้งานของแต่ละแอปได้เลย ซึ่งแต่ละแอปนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันคีย์ลัดเนี่ยไม่เหมือนกันครับ โอเค ก็ลองไปใช้งานกันนะครับ ต่อไปที่ขาดไม่ได้ครับ ที่มาคู่กับ iPad ก็คือ Apple Pencil ของเรานี่เอง ตัวนี้นะครับ เมื่อซื้อมาใหม่เนี่ย มันยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ให้เราไปทำการเปิดตัวบลูทูธนะครับ ตรงนี้ที่แผงควบคุมของเราก่อนครับ จากนั้นเมื่อทำการเปิดแล้วนะครับ ก็กดค้างครับ เพื่อเข้าไปดูในการตั้งค่านะครับ วิธีง่ายๆในการ Connect Apple Pencil นะครับ เพียงเราทำการแปะลงไปกับข้างตัวเครื่องของตัว iPad ของเราครับ อ่า มันก็จะทำการ Connect ตัว Apple Pencil ขึ้นมาทันทีครับ แล้วก็สามารถใช้ Apple Pencil ของเราได้ทันทีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาขีดเขียนเขียนดูนะฮะ แต่ว่านะครับตัวแถบควบคุมนะครับ แล้วก็แถบตัว Dock Bar เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ Apple Pencil นะครับในการลากเปิดได้นะครับ ให้เราใช้นิ้วในการลากเปิดนะเหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาต่อในส่วนถัดไปกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่า Widget นะครับ เราลากไปแถบด้านซ้ายมือครับ แล้วก็เลื่อนลงมากดแก้ไขครับ เมื่อเรากดปุ่มนะครับ เก็บไว้บนหน้าจอเสมอนะครับ ตัวหน้าแรกของเรานะครับ จะมีการแสดง Widget ตลอดเวลาครับ อย่างนี้เลยครับ เราก็นะครับสามารถกดแก้ไขนะครับ เพื่อปรับ Widget นะครับ ที่เราต้องการหรือไม่ต้องการออกไปได้นะครับอ่าอันนี้ผมก็กดลบครับ ตรงปุ่มตัว Widget นะครับ ก็สามารถทำการกดลบได้เลย แล้วก็เมื่อทำการเพิ่ม Widget นะครับ ตัวนี้ครับให้ไปที่มุมซ้ายมือบนครับ มันก็จะมี Widget หน้าตาต่างๆนะครับ ให้เราเลือกมากมายเลยครับ ซึ่งมันจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ที่มี support ในเรื่องของ Widget นั่นเอง แล้วก็เป็นข้อมูลของตัวเครื่องครับ อย่างที่ผมกดนี่ครับ เป็น Widget ของเวลาหน้าจอนะครับ ในแต่ละวันที่เราใช้งานว่าเราใช้งานกับแอปพลิเคชันอะไรไปกี่นาทีครับ ซึ่งผมอ่ะก็จะใช้สำหรับเตือนตัวเองนะครับ ว่าวันนี้เราเล่น TikTok มากไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็กด add เข้ามาครับ จากนั้นครับ ผมก็เอาไปไว้ด้านกรอบสีเทาๆนะครับ เพื่อให้มันแสดงด้านบนอยู่เสมอครับ อ่า ต่อจากนั้นนะครับ Widget อีกตัวนึงที่ผมต้องการก็คือตัวแบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้ครับก็จะบอกว่าตัวเครื่องนะครับเหลือแบตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปากกาเหลือแบตเท่าไหร่นะครับ ตัวบลูทูธเหลือแบตเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะแสดงผลนะครับทำให้เราตรวจสอบตัวเลขปากกากับตัวเลขไฟในเครื่องได้นะครับว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ มันก็จะมีประโยชน์มากๆเลย เพื่อนๆก็ลองไปปรับแต่งนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้าจอของเราอ่ะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับเรามากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้ครับตัวที่ผมอธิบายอยู่ก็คือ Widget ของ iPadOS สิบสี่ นั่นเอง แต่ถ้าเป็น iPadOS สิบห้า เมื่อไหร่ Widget ของเราจะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าจะสามารถนะครับปรับ Widget ต่างๆเนี่ยไปอยู่ในส่วนไหนของหน้าจอก็ได้ครับ ทำให้เกิดลูกเล่นมากมาย แล้วก็ตกแต่งหน้าจอได้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ถ้า iPadOS สิบห้า นะครับ Public ให้ใช้ทั่วไปเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังทันทีเลยครับ สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ สำหรับการตกแต่งหน้าจอของเรา นั่นก็คือการเลือกรูปแบบนะครับ โทนสว่างแล้วก็โทนมืดนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกเมนูจอภาพและความสว่างครับ มันก็จะมีทั้งสองแบบให้เลือกครับ ทั้งสว่างและมืด เมื่อเราทำการเลือกมืดเนี่ย ตัว background ต่างๆเนี่ย ตัวธีมของแอปพลิเคชันกับตัวเครื่องเนี่ย มันก็กลายเป็นสีดำทั้งหมดครับ มันก็อาจจะทำให้ดูสบายตานะครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่ผมเปิดค้างไว้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเปิดตัวโน้ตกันดูนะครับ จะเห็นได้ว่า background ของผมเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนเป็นสว่างครับ แอปพลิเคชันก็จะปรับตามทุกอย่างเลยครับ เป็นโทนสว่างตามที่เราต้องการเลยครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ใน เครื่องของเพื่อนๆดูนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับของการตกแต่งหน้าจอนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนไอคอนของแอปต่างๆครับ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนแอป YouTube กันนะครับ ให้เป็นไอคอนที่เราต้องการครับ เข้ามาที่โปรแกรมที่ชื่อว่าคำสั่งลัดครับ ตัวนี้เลย แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นครับให้กดเครื่องหมายบวกด้านบนนี้ครับ กดไปแล้วนะครับ ให้ไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าเปิดครับ อ่า พิมพ์ลงไปเลยคำว่าเปิดนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีคำว่าเปิดแอปอยู่ตรงช่องค้นหานะครับ ผลค้นหาออกมา จากนั้นก็เลือกเปิดนะครับ แล้วก็เลือกเปิดโปรแกรมที่เราต้องการเลย นั่นก็คือ YouTube นั่นเอง โอเค แล้วก็เลือก YouTube นะครับ จากนั้นครับให้ไปที่จุดสามจุดด้านบนตรงกลางครับ ตรงนี้เลย คลิกเข้าไปครับ อ่า แล้วก็ทำการนะครับ เพิ่มไปยังหน้าจอ Home ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนรูปครับ โดยการคลิกที่ไอคอนตรงนี้ครับ อ่า รูปสี่เหลี่ยมสองอันคลิกไป แล้วก็เลือกเป็นรูปภาพครับ อันนี้รูปนี้ผมก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็กดใช้ได้เลย อ่า มันจะเป็นรูปไอคอนโลโก้ของ YouTube แบบเก่าครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่อที่จะปรากฏในหน้า Home นะครับ ในหน้าจอหลักของเรานั่นเอง อันนี้ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ YouTube ไป กดเพิ่มครับ อ่า โอเค มันก็บอกว่าติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วที่หน้าจอนะครับ อ่า เราก็ทำการออกไปครับ โดยลากนิ้วออกไปนะฮะ อ่า จะเห็นนะครับว่าโลโก้ตรงนี้มาแล้วครับ ไอคอน YouTube นะครับ ซึ่งเป็นไอคอนที่เราต้องการครับ เราลองมาเปรียบเทียบนะครับ ตัวไอคอน YouTube ปกติกับของผมที่เราสร้างใหม่นะครับ อ่า มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเลยครับว่าเพื่อนๆชอบโลโก้ไอคอนแบบไหนครับ ก็สามารถตกแต่งได้ครับ แต่ว่าตัวไอคอนนี้ครับจะไม่มีคำสั่งลัดนะครับ ถ้ากดแช่ไว้นะครับ แตกต่างจาก YouTube ที่จะมีคำสั่งลัดนะครับ โอเค แต่มันก็จะทำให้หน้าจอของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครอาจจะเอารูปตุ๊กตาหรือว่ารูปการ์ตูนมาใส่ก็ได้นะครับ มันเป็นก็เป็นไอเดียของแต่ละคนเลย โอเค ผมลบไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวย้ายไอคอน YouTube กลับมา โอเค เดี๋ยวเราไปส่วนต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูแอปพลิเคชันพื้นฐานที่ทาง Apple แถมมาให้ฟรีนะครับ ในการจัดการเอกสารของเรา ตัวแรกก็คือ Keynote เลยครับ ไว้ใช้ในการนำเสนอนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับทาง Microsoft ก็จะเหมือนตัว PowerPoint นั่นเอง ซึ่งผมทำลิงก์เปรียบเทียบไว้ด้านบนนี้แล้วนะครับ แบบละเอียดเลยของตัวระหว่าง Keynote กับตัว PowerPoint ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแอป Page ครับ ตัวนี้ครับก็คือแอปจัดการเอกสารนั่นเอง เพื่อนๆนะครับว่าสามารถจัดการนะครับ โดยการสร้างหน้าใหม่ตรงกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกเทมเพลตที่เพื่อนๆต้องการสร้างนะครับ หรือจะเลือกพื้นฐานเป็นเอกสารเปล่าก็ได้ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Number นั่นเองครับ ก็คือไว้ใช้จัดการกับตัวข้อมูลของเรานั่นเอง ก็เปรียบเทียบนะครับ ก็จะเหมือนกับ Microsoft Excel นั่นเอง ซึ่งนะครับแอปพื้นฐานต่างๆนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกใช้งานด้วยครับว่าเพื่อนๆจะใช้ของ Microsoft หรือของ Apple นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า Contact หรือว่าคนที่จะต้องส่งงานของเพื่อนๆนะครับว่าจะเขาใช้อะไรนะครับ เพราะว่าจะได้ทำให้ Layout เนี่ยมันเหมือนกันนั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องที่เราไม่พูดถึงกันไม่ได้เลยก็คือการติดตั้งแอปใหม่นะครับ โดยเราทำการกดไปที่ App Store ตรงนี้นะครับ เมื่อทำการเข้ามาใน App Store นะครับ ก็จะเจอ ห้า แถบด้านล่างนี้ครับ แถบแรกก็คือแถบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็จะมีเกมนะครับที่เด่นๆนะครับ ในแต่ละวันมานำเสนอเพื่อนๆเลยครับ ต่อมานะครับคือแถบเกม แถบนี้จะมีเกมนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบเสียตังค์และไม่เสียตังค์นะครับ และบางแอปก็จะมีการซื้อภายในแอปด้วยนะครับ อ๋อ อย่างนั้นเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องแอปพลิเคชันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ แอปพลิเคชันนะครับก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือแอปที่สามารถใช้งานได้ฟรีเลย ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนแอปที่สองนะครับก็คือแอปที่เขียนว่าเสียตังค์ภายในแอปนะครับ ในแอปประเภทนี้เนี่ยอาจจะเป็นการซื้อของนะครับภายในเกม หรือว่าอาจจะเป็นการเปิดฟังก์ชันบางฟังก์ชันนะครับ อ่า แล้วหรือจะเป็นการเสียสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้ ส่วนแอปประเภทที่สามนะครับ ก็คือแอปที่เสียเงินนะครับ เสียเงินซื้อครั้งเดียวครับ ก็คือจ่ายแล้วก็จบไปเลยครับ ส่วนแอปประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือแอป Arcade นั่นเองนะครับ ก็คือการซื้อสมัครสมาชิกรายเดือนครับ แล้วก็จะเล่นเกมไหนก็ได้ฟรีๆไปเลยครับ แต่ว่าเสียเป็นรายเดือนไปนะครับ เป็นแถบที่สี่นั่นเอง โอเค เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นนะครับ เลือกใช้ได้ อ่า อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น วี ที วี ครับ ก็จะมีการเสียตังค์ภายในแอปนะครับ ก็จะเขียนระบุไว้นะครับ แล้วก็อย่างประเภทข้างล่างนี้ครับ ก็จะมีการเสียตังค์นะครับ อ่า อย่างตัวนี้ก็คือ App Note ที่สามารถบันทึกเสียงได้นั่นเอง เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับว่าจะใช้แอปอะไรนะครับ เหมาะสมกับเรานะฮะ ต่อมานะครับ แถบสุดท้ายที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ Arcade นะครับ ตัวนี้ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมได้ฟรีตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ให้ทาง Apple โดยอาจจะมีการทดลองใช้งานฟรี หนึ่ง เดือนครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือแถบค้นหาครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถค้นหาแอปที่เพื่อนๆสนใจแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการติดตั้งแอป ส่วนนะครับต่อไปก็จะเป็นการถอน App ครับ ทำยังไงนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะกดค้างแล้วก็ทำการลากไอคอนแอปพลิเคชันต่างๆครับ จะมีเครื่องหมาย X ขึ้นมาครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปตรงนั้นเลย จากนั้นนะครับเมื่อคลิกแล้วนะครับ มันก็จะมีการขึ้น pop-up ครับ ให้เราทำการกดลบทันทีเลยครับ มันก็จะทำการ uninstall แอปพลิเคชันนั้นออกให้ทันทีเลยครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงตัวนี้เลย Apple Pencil ของเรานั่นเอง แล้วเราจะมาสาธิตควบคู่กับครับ App Note ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการเปิดหน้า App Note ค้างไว้อยู่นะครับ ก็คือแอปไว้สำหรับจดโน้ตของเรานี่เองนะครับ เราก็ทำการเปิดหน้าใหม่ครับ โดยการกดบวกด้านขวามือบนนะครับ ก็จะได้โน้ตตัวใหม่แล้วครับ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะมีปุ่มรูปดินสออยู่ตรงนี้ครับ มันก็พอกดแล้วมันก็จะได้แถบเครื่องมือนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนหัวแปรงนะครับ หรือว่าอะไรได้ตามตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าพอเราครับวาดไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้รูปทรงตามที่เราวาดเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการวาดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงๆล่ะ ทำยังไง ให้ผมทำการกดค้างครับ คือพอวาดเสร็จแล้วเรากดปากกาหัวปากกาแช่ไว้ครับ มันก็จะเป็นรูปทรงเรขาคณิตตามที่เราต้องการเลยครับ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือไม้บรรทัดนะครับ ทำให้เราสามารถตีเส้นได้ด้วยครับ อ่า ดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปปรับใช้นะครับ ในการจดโน้ตจดอะไรนะครับ เพื่อให้เกิดเส้นตรงได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเราอะทำงานไม่เต็มหน้าจอนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มขยายได้ตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเส้นได้นะครับ เป็นเส้นของตัวสมุดโน้ตของเรานั่นเอง ทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับในการจด จากนั้นนะครับเราก็สามารถแทรกรูปภาพได้ครับ โดยการกดเครื่องหมายรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพในอัลบั้มเราได้เลย หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ขอเลือกเป็นรูปภาพละกัน เราสามารถ add ได้ทีละหลายหลายๆรูปนะครับ หรือว่ารูปเดียวก็ได้นะครับ ก็ลอง add กันเข้ามา อันนี้ผมทดสอบ add เข้ามาดูให้ก่อนนะฮะ ทีนี้นะครับ เราจะไม่สามารถย่อขยายรูปได้ครับ แต่เราจะสามารถกดนะครับ ให้เป็น Pop up เมนูก็ได้ครับ อย่างนี้ พอกดค้างนะครับ จะมี Pop up เมนู แล้วก็ย่อให้เล็กครับ ตามที่ผมทำเลยนะครับ เพราะว่าการกดครั้งหนึ่งเนี่ย มันเป็นการดูรายละเอียดของรูปภาพที่เราแนบนั่นเอง ต่อมานะครับ App Note ยังสามารถทำ checklist ได้ครับ โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกด้านบนมุมขวานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถพิมพ์รายการที่เราต้องการทำ checklist ได้เลย ผมจะพิมพ์คำว่าเช็คศูนย์หนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าผมไม่ได้ทำการกด shift หรือว่ากดเปลี่ยนเป็นตัวเลขเลยนะครับ แป้นพิมพ์เป็นตัวเลขเลย ผมทำการกดค้างนะครับที่ตัว P กับตัว Q ครับ แล้วก็ลากลงมาครับ มันจะเป็นการพิมพ์อักษรตัวด้านบนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตัวจางๆนะครับ ตัวอักษรดำๆจางๆครับ ตัวนี้ลากลงมาก็กลายเป็นเบอร์สองนี้เลยครับ ตัว W ซึ่งในรูปแบบเดียวกันนะครับ กับภาษาไทย เราก็สามารถกดแช่แล้วก็ลากขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนคำว่าเช็คนะครับ จะเห็นว่าตัวไม้ไต่คู้ผมเนี่ย ก็สามารถกดแล้วก็ลากลงมาได้นะครับ ก็จะทำให้พิมพ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องกดชิปเลยนะครับ ก็คือใช้นิ้วเดียวจิ้ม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 ได้เลยทันทีครับ มันก็เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับกับเรานะครับ ต่อมาเป็น Trick นะครับ เราสามารถใช้เสียงพูดนะครับ ให้กลายเป็นตัวอักษรได้ดังนี้เลยครับ เช็คด้วยนะ อ่า เห็นไหมครับว่าเมื่อเราทำการพูดเสร็จนะครับ มันก็จะพิมพ์ให้เลยทันทีครับ ก็จะเป็น Trick ที่ทำให้เราเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็พูดเลยครับ
To do list.
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ จากนี้นะครับตัว Apple Pencil เนี่ยยังมีฟังก์ชันความสามารถพิเศษอื่นๆนะครับ โดยให้เรานะครับกลับไปที่การตั้งค่านะครับของตัวเครื่องของเรา จากนั้นนะครับเราก็เลือกตัว Apple Pencil นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับฟังก์ชันตรงนี้ขีดเขียนข้อความครับ เราก็ติ๊กเปิดเลย จากนั้นนะครับเราสามารถทดลองนะครับฟังก์ชันนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกลองใช้กันนะครับ เพื่อความสะดวกสบายครับ เรามาเริ่มทีละฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือการเขียนลายมือนะครับ ให้เป็นตัวพิมพ์อย่างนี้นี่เอง ก็คือผมก็เขียน The Man นะครับ ก็ไปมันก็กลายเป็นตัวพิมพ์ The Man นะครับ แต่นะครับ support ได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับฟังก์ชันสองนะครับ คือฟังก์ชันลบข้อความนะครับ เราสามารถขีดฆ่าได้เลยครับ ข้อความต่างๆครับ โอเค ลองขีดตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะ ยึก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 เลยครับ มันก็จะลบหายไปเลยครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับ ก็คือฟังก์ชันการเลือกครับ เลือกข้อความนะครับ สามารถทำได้สองแบบนะครับ ก็คือการขีดคร่อมนะครับ ตัวอักษรเลยหรือวงก็ได้นะครับ วงตัวอักษรนั้นก็คือเราก็สามารถเลือกได้ทีละคำหรือเลือกได้ทั้งประโยคเลยครับ อ่า เราก็สามารถทำการ Copy หรือตัดคัดลอกอะไรได้นะครับ ต่อมาครับเป็นฟังก์ชันแทรกนะครับ คือนะครับให้เราวางครับ ปากกาไว้ตรงหน้าคำครับ กดค้างไว้ครับ มันจะมีแถบตัวอักษรแถบเทาๆขึ้นมานะครับ แล้วให้เราเขียนต่อได้เลยทันทีครับ แต่ก็อย่างที่ว่าครับ ก็คือเขียนได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อครับ ตรงนี้ครับทำการขีดฆ่านะครับ ก็คือการแบ่งข้อความ แต่ถ้าขีดอีกครั้งหนึ่งในช่องว่างครับ ก็คือการเชื่อมนะครับคำระหว่างกันนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะเหมาะสมกับคำที่เป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ฟังก์ชันของ Apple Pencil ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เราสามารถแตะสองครั้งนะครับ ที่ตัวปากกานะครับ สามารถสวิตช์คำสั่งนะครับ จากที่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งเปลี่ยนปากกาเป็นยางลบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปากกาใหม่นะครับ อ่า เพียงแค่แตะสองครั้งนะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับ อันนี้ผมก็ลองวาดดูนะครับ แล้วก็โอเค ยึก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 เลยครับ ผมก็ทำการลบครับ โดยการแตะสองครั้งนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาเขียนใหม่ครับ แล้วก็ลบใหม่ครับ แตะสองครั้ง อ่า มันก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายนะครับ ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัว App Note นะครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมลงรายละเอียดลึกๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใจนะครับ การแตะสองครั้งนะครับ สามารถเข้าไปที่เมนูนะครับ การตั้งค่าของ Apple Pencil นะครับ ยังสามารถเลือกได้อีก สี่ ฟังก์ชันนะครับ ก็คือการแสดงแถบสีนะครับ การเปลี่ยนเป็นยางลบ แล้วก็การใช้เครื่องมือล่าสุดนะครับ หรือก็ปิดมันเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ แต่ว่า default ของปากกานะครับ มันก็จะเป็นการสลับไปยางลบให้นั่นเอง ต่อมานะครับเราก็จะมาขอพูดเรื่องของ Multitask นั่นเอง หรือการเปิดแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปขึ้นมาทำงานพร้อมกันนะครับ ซึ่ง Dock Bar เนี่ยจะมีความสำคัญในตรงนี้อย่างมากนะครับทำให้นะครับเราสามารถทำการนะครับลาก YouTube หรือว่าตัวแอปพลิเคชันอื่น ๆ นะครับขึ้นมาเป็นการแบ่งหน้าจอได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วสามารถเลื่อนนะครับ ซ้ายขวานะครับให้มีขนาดที่เราต้องการได้ในการทำงานนะครับ อันนี้อาจจะหาแรงบันดาลใจนะครับ เปิดเพลงไปนู่นนี่นั่นไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเปิด Safari ขึ้นมาครับ เพื่อหาข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการลากไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นสีเทาครับ มันเป็นการแทนที่แอปที่เราทำการเปิดอยู่นั่นเอง อ่า มันก็จะแทนที่เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับลากไปตรงกึ่งกลางระหว่างหน้าจอนะครับ มันจะกลายเป็นแอปที่เป็น pop-up ขึ้นมาครับ ซึ่งสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการ ถ้ามันบังหน้าจอนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ แอปพลิเคชันที่เป็น pop-up ขึ้นมานี้ เราสามารถเปิดได้หลายแอปครับ และก็สามารถนะครับลากนะครับตัวรูปภาพหรือข้อความเนี่ยไปยังอีกแอปหนึ่งได้เลยครับ อย่างนี้เลย ผมก็ทำการลากรูปภาพนะครับ มันก็จะเป็นการ Copy รูปภาพนะครับมาที่ App Note ของเรา ซึ่งนะครับมันก็จะทำให้เราง่ายต่อการหาข้อมูลหรือทำ research มากเลยครับ ก็คือมีการเปิดหลาย ๆ หน้าจอพร้อม ๆ กัน แล้วก็สามารถสวิตช์แอปนะครับ อย่างนี้ได้เลยครับ โดยเมื่อเราทำการเปิดหลาย ๆ แอปเนี่ย มันจะมีแถบอยู่ด้านล่างครับ ตรงของแอป Pop up นี่ครับ แล้วก็ลากซ้ายลากขวาก็ได้นะครับ เป็นการสลับหน้าจอไปมาครับ แล้วก็ถ้าไม่เอานะครับ เราก็ทำการปิดครับ โดยการเลื่อนครับไปทางขวา อ่า เราเลื่อนไปทางขวานะครับ จากด้านบนนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการเอากลับมานะครับ เราก็เลื่อนจากด้านขวาครับ ออกมาด้านซ้ายอย่างนี้เลย อ่า Pop up App มันก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สะดวกง่ายดายนะครับ และเรานะครับสามารถทำการเคลียร์นะครับ Pop up App โดยการลากตัวแถบด้านล่างขึ้นครับ แล้วก็ดันขึ้นไปทีละแอปครับ ก็คือการปิดแอปนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำ Multitask ครับ ก็สะดวกมากเลยนะครับ ยิ่งหน้าจอใหญ่นะครับ ก็สามารถแบ่งการทำงานได้มากขึ้นครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือการจัดการนะครับ ศูนย์ควบคุมตรงนี้ที่ผมเคยบอกนั่นเอง เรานะครับก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เหมือน Hotkey เลยครับ แค่ลากลงมาอย่างนี้ครับ ใช้นิ้วลากลงมาแล้วก็สามารถเริ่มใช้งานตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือการปิดการแจ้งเตือนครับ ตรงนี้เป็นเปิดไฟฉาย ปิดไฟฉายนะครับ แล้วตรงนี้ครับการเปิด shortcut App Note ขึ้นมาครับ สามารถเปิดโน้ตได้ทันทีขึ้นมา แล้วก็ขีดขีดเขียนเขียนได้เลยครับ ต่อมานะครับก็เป็นกล้องถ่ายรูปครับ กดเข้าไปมันก็จะเข้าถึงตัวแอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปของเรานะครับ อย่างต่อไปครับคืออัดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่รูปภาพตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดไมค์หรือปิดไมค์ก็ได้นะครับ เราก็เริ่มทำการบันทึกได้เลยทันที ตรงนี้นี่เอง กดเริ่มบันทึกตรงนี้นะครับ อ่า จะเปิดปิดไมค์ก็ได้ แล้วก็กดเริ่มบันทึกตรงนี้ ทีนี้ครับมันก็จะมีการนับถอยหลังครับ จะเห็นแน่ครับว่าถ้าเรามีการใช้กล้องนะครับ หรือใช้ไมค์เนี่ย มันจะมีตัวแดงๆ หรือตัวเขียวๆขึ้นมานะครับ จากตรงมุมนี้ ตัวนี้นะครับเป็น Security ของตัว iPad นะครับ หรือว่าตัว iPhone นั่นเอง เพื่อที่นะครับจะทำให้ผู้ใช้นะครับสามารถรู้ได้ว่ามีการเปิดไมค์นะครับอยู่ หรือว่ามีการเปิดกล้องอยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ทำการปิดการอัดหน้าจอนะครับ โอเค จากนั้นนะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวจับเวลาครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาเป็น shortcut แล้วก็เข้ามาจับเวลาได้ทันทีครับ และนอกเหนือเครื่องมือนะครับทั้ง หก ตัวนี้ของตัวใน วิดีโอนะ เพื่อนๆสามารถไปกำหนดเครื่องมืออื่นๆได้ครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ศูนย์ควบคุม เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแถบนะครับ เครื่องมือด้านบนคือเครื่องมือที่ทำการเปิดใช้อยู่ครับ แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ในการจัดตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเครื่องมือมากมายครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเครื่องหมายบวกด้านหน้านะครับ เพื่อทำการเพิ่มเข้าไปใน Hotkey ได้เลยครับ อ่า รูดมามันก็จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น shortcut นะครับในการเข้ามาบันทึกเสียงได้เลยทันที มันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้เพื่อนๆมี Hotkey ในการเข้าถึงแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วขึ้นครับ แล้วทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้นั่นเองก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนใช้ iPad ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับขั้นพื้นฐานนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากให้สอนเรื่องไหนนะครับ